คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป่าปอนพีจีนะครับเนาะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมสาวขี้เมานะครับนะก็ทักคิวทักคิวนะครับนะ ก็โอเคไม่ขอพูดเยอะมา <laughs> ก็วันนี้นะครับผมก็พาทุนมา สองพันห้าร้อย นะครับผม ก็จะมาจัดกันแบบโจะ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 พรึมพรึมพรึมนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับก่อนอื่นนะครับการที่รับชมคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์ คนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย พี จี เนาะฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม มา ซื้อไปเลยเจ็ดร้อยห้าสิบ ขอสวยๆนะบอกปอบนะ <laughs> มาสิบหมุนนะครับผม เต็มคาราเบลนะครับ อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับสามร้อยเจ็ดสิบสองนะครับผมวัยรุ่นอ่ะโจ๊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 ะนะครับนะ โอ้โห ไม่ขอพูดเยอะเอ้ยเอ๋ช่องหนึ่งมา เอ๊ะโอ้โห โอ้ยเอาเรื่องจัดนะครับทุกคนเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเบสสิบนะฮะ โอ้เมื่อกี้กะว่าจะไปเบสสามสิบแล้วแหละโอ้โหเสียดายจัดนะครับแต่ก็ซื้อไม่ได้อีก <laughs> เอามากดหยุดไปเลยนะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะ อืมเสียดาย มาเบสต่ำนะครับ นี่เป็นไง เอาไม่ต่อเฉยเลย ยิ่งวายเยอะนะครับตัวคูณมันก็จะมาผสมกันนะครับสำหรับเกมนี้เนาะท็อกค็อกเทลนะครับชื่อมันโคตรยากเลยปักปรับ สวย ช่วย โอ้โหเกินไปวะนะ เราไปเบสสามสิบดีกว่านะครับวัยรุ่น เฮ้ย โอ้โหเลยไปนิดเดียวเอง โอ้โหนึกว่าจะมาซ้อนนะครับ <coughs> ถ้ามาซ้อนนี่คือบันเทิงเลยนะ โอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะเอามาไปสามสิบสักรอบนึงเถอะปักปอบ อ่ะมากลัวมันจะดูดเหลือเกินนะครับผมวัยรุ่น อ่ะไปดูกันเลยนะครับก็สิบหมุนนะครับผมวัยรุ่นนะเออคือโจโจ้หน่อยนะ เอมาเอมา โอ้ยเต็ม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 กะโอ้โห เออ โอ้โหดูได้เหยือกเหล้านะโอ้โห เป็นไงล่ะโอ้โหเต็มกาลาเบลนะครับผม อ่ะโอเคนะครับกดหยุดไปเลยดีกว่านะครับ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับนะเออหวานเจี๊ยบครับผม เออดอกนี้ไม่ขอพูดเยอะนะครับนะเต็มกาลาเบล <laughs> โอ้โหเอาเรื่องจัดนะครับ เป็นไงผู้สาวขี้เมานะครับอืมโคตรเอาโคตรสุด อ่ะโอเคนะครับผมไปดูกันต่อเลย ยิ่งวายมาเยอะยิ่งสุดนะเกมนี้นะ เออรู้เรื่องนะครับผมคูณสูงนะ เต็มปลาก้านะครับนะ <laughs> อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับ สองพันสามร้อย เนาะ โอ้โหเหลือเจ็ดหมุนนะครับวัยรุ่นเอาดิ บันเทิงแน่นะครับผม ดุดันนะครับได้เอต่อจังหวะนี้นะครับอะไรจะต่อไหมเอ่ยโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ โอ้โห เออสวย สวยดีสามพันสี่โอ้โห หวานเจี๊ยบ เอาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับนะ <laughs> อ่าโอเคนะครับกดหยุดไปเลย สามพันสี่นะครับ อ่ะไปดูกันต่อนะครับผมวัยรุ่น โอเคสวย สวยดี ยี่สิบคูณไปดิโอ้โห อย่างตึงนะครับโอ้โหสุดจริง อ่ะไม่ขอพูดเยอะนะครับกดหยุดไปเลยดีกว่า สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมวัยรุ่น โอ้โหเอาเรื่องจัดนะครับ อ่ะโอเค โอ้โห ดุดันนะครับผม <laughs> หมื่นเจ็ด โอเคนะครับนะก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเออ โอ้โหก็สุดจริงคลิปนี้นะครับก็คือว่ามาแบบ โจ๊ะโจ๊ะกันเลยทีเดียวนะครับนะอ่ะโอเคนะครับก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวัยรุ่นก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมมาจุกลูหวานเจี๊ยบเออ